นิทานเรื่อง พญานาคกับชาวบ้าน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมน้ำ มีชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อว่าสมบัติ เขาเป็นคนดี มีน้ำใจ และมักช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านนี้ประสบปัญหาขาดน้ำ และชาวบ้านทุกคนต่างวิตกกังวลเพราะแห้งแล้ง ในช่วงฤดูแล้ง ชาวบ้านเริ่มประสบปัญหา อาหารขาดแคลน น้ำในแม่น้ำแห้งขอด และพวกเขาต้องเดินทางไกลเพื่อไปหาน้ำ พวกเขากำลังเริ่มกลัวว่าจะไม่มีชีวิตรอดในฤดูหนาวที่จะมาถึง ทุกคนในหมู่บ้านต่างกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากน้ำไม่ไหลกลับมาอีก วันหนึ่ง ขณะที่สมบัติออกไปหาน้ำ เขาได้ยินเสียงแปลกๆจากแม่น้ำ เมื่อเขาเข้าไปใกล้ๆ เขาพบกับพญานาคตัวใหญ่ที่กำลังทำร้ายปลาในน้ำ สมบัติรู้ว่าพญานาคนั้นเป็นผู้ปกครองแม่น้ำ และเข้าใจว่าความแห้งแล้งเกิดจากการที่พญานาคโกรธเคือง สมบัติกล้าเข้าไปพูดกับพญานาค ท่านพญานาค ทำไมถึงโกรธและทำร้ายป่า พวกเราต้องการน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต พญานาคมองสมบัติด้วยความประหลาดใจ และพูดว่า ชาวบ้านไม่เคยเคารพและทำลายธรรมชาติ พวกเขาไม่เคยทำบุญให้ฉันเลย พญานาคยังได้เล่าให้สมบัติฟังถึงเหตุการณ์ในอดีตว่า เมื่อก่อนชาวบ้านเคยให้ความเคารพต่อเขา และทำบุญถวายอาหารให้กับเขาเป็นประจำ แต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านกลับหลงลืมการเคารพธรรมชาติ และเริ่มทำลายป่าและแม่น้ำ สมบัติคิดหนักและตัดสินใจเสนอว่า หากท่านยอมให้พวกเรามีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ข้าจะทำบุญและสร้างศาลาให้ท่าน เพื่อแสดงความเคารพ พญานาคเห็นความตั้งใจของสมบัติ จึงตกลงที่จะให้ชาวบ้านมีน้ำ แต่มีข้อเสนอว่าทุกคนต้องช่วยกันทำบุญและรักษาธรรมชาติ เมื่อสมบัติกลับมาถึงหมู่บ้าน สมบัติเล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านฟัง พวกเขาตกลงที่จะร่วมมือกันสร้างศาลาและจัดงานทำบุญให้กับพญานาค แต่ขณะที่พวกเขากำลังเตรียมงาน ทำให้ชาวบ้านหลายคนเริ่มเกิดความหวาดกลัว พวกเขาไม่เชื่อว่าพญานาคจะยอมให้พวกเขามีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ คืนก่อนวันทำบุญ ขณะที่สมบัติเดินไปตามริมแม่น้ำ เขาได้ยินเสียงน้ำไหล และทันใดนั้น พญานาคได้ปรากฏตัวขึ้นในน้ำอย่างกระทันหัน ชายผู้นั้นรู้สึกตื่นเต้นและลุ้นระทึก แต่เขาตั้งใจที่จะพูดคุยกับพญานาคอีกครั้ง ท่านพญานาค ขอให้ท่านเชื่อใจพวกเรา พวกเราจะเคารพท่านและธรรมชาติอย่างจริงใจ ในคืนนั้น คืนวันทำบุญ ชาวบ้านมารวมตัวกันที่ศาลา มีการจัดอาหารและของถวายมากมาย พวกเขาทั้งหมดร่วมกันสวดมนต์เพื่อขอขมาพญานาค และขอให้แม่น้ำกลับมาไหลอย่างสมบูรณ์ มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญ ชาวบ้านเริ่มรู้สึกตื่นเต้น ลุ้นระทึก ขณะที่พวกเขายกอาหารถวายพญานาค พญานาคได้ปรากฏตัวขึ้นจากน้ำ พวกเขาต่างจับตามองด้วยความหวาดหวั่น แต่เมื่อพญานาคเห็นน้ำใจและความตั้งใจของชาวบ้าน เขาก็เริ่มเปล่งเสียงออกมา
ข้าพเจ้าเห็นความตั้งใจของพวกเจ้าแล้ว
พญานาคกล่าว
หากพวกเจ้ายังเคารพและรักษาธรรมชาติ ข้าจะให้แม่น้ำกลับมามีน้ำไหลอีกครั้ง
แล้วพญานาคก็เริ่มทำการร่ายมนต์ด้วยการโบกหางลงในแม่น้ำ น้ำในแม่น้ำเริ่มไหลกลับมาอย่างอุดมสมบูรณ์ เสียงน้ำไหลราวกับเสียงดนตรีที่ไพเราะ ชาวบ้านต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ จากวันนั้นเป็นต้นมา ในหมู่บ้านเริ่มฟื้นฟูชีวิตอีกครั้ง แม่น้ำกลับมามีน้ำไหลอย่างอุดมสมบูรณ์ และชาวบ้านก็เริ่มปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหาร ชีวิตของพวกเขากลับมามีความสุขอีกครั้ง สมบัติกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ในฐานะที่เคยมีความกล้าหาญเผชิญหน้ากับพญานาค และยังช่วยให้ชาวบ้านเข้าใจถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ และไม่ทำลายธรรมชาติ นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ แนวเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับธรรมชาติ และเคารพในสิ่งที่เรามี ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน จะนำมาซึ่งความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ หากเราทำดีต่อธรรมชาติ และไม่ทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะตอบแทนเราด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความสุขความเจริญในชีวิต